เป็นไงครับผมกับเมนูนะครับ วันนี้ เมนูอะไรครับ เชฟเชฟฟุ้งเมนูอะไรครับ
ปิ้งปลาครับปิ้งปลาปิ้งปลา
โอ้โหปิ้งปลานะครับ วันนี้ครับสองตัวครับผม สุดจัดครับ
เฮ้ยคือเรียนแบบเชฟแบงว่ะ
อ่าตัวใหญ่ๆครับผม โอ้โห ดูครับดู
ตอนเชฟแบงว่ะ
อือหือ
โหดว่ะ
อือหือ
โหด
สุดจัดครับ สุดจริงครับ
ขออนุญาตนะครับเชฟแบง ขออนุญาตเลียนแบบ
ดูครับดูครับ
อย่างหัวแล้วครับ
ปลายังใหญ่อะครับผม อือหือ เน้นๆครับ เน้นๆ สุดจัด
ถึงตอน
เชฟพุงครับปลาปลาปลามาจากไหนครับผม
อ่าพอดีผมเพิ่งไปดำน้ำอยู่สระหลังบ้านนะครับลึกประมาณยี่สิบเมตร
โอ้โห ยี่สิบเมตรเลยทีเดียวครับ โอ้โหสุดยอดครับ ปลาปลาปลาอะไรครับเนี่ย
คาดว่าจะจะเป็น เดี๋ยวต้องกินดูก่อนครับมันต้องกินดูก่อน
โอ้ต้องกินดูก่อนด้วยครับอือหื
ใช่ต้องดูรสชาติ
อ ถ้าไม่กินนี่ไม่รู้ชื่อปลาใช่ไหมครับ
โหดอ่ะยังโหดอ่ะยังโหดอ่ะ
อือหือ
ยังโหดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารอชิมฝีมือเชฟฟุ้งนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไง นะครับ ดูครับดูจากการโรยเกลือแล้ว
พบเขา
น่าจะ สุดเหมือนกันครับ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับ ตอนสุกละ เยจีปลาไม่เป็นตัวแล้วครับผมเละครับ เละเละ เป็นไงครับเชฟฟุ้งรู้รู้รู้ชื่อปลายังครับ
ปลานิล ห้ากิโล
ปลานิลนะครับอือหือเอ่อรีวิวหน่อยครับรีวิว
อืมปลานิล
รสชาติปลาหน่อยครับ
อู้แซ่บ เข้าหาเข้าหา
โอ้โหเชฟฟุ้งบอกว่าอร่อยนะครับ
ของเห็ดมันก็แซ่บเนาะ
Follow into beautiful places.
Everyone is not around. I wish it could happen to me. Your voice is so singing so clear. I just can't believe what I
เป็นไงครับ น้ำจิ้มอร่อยไหมครับเจ๊พุง
เดี๋ยวนะชิม ใช่แหละใช่แหละ ถือว่าโอเค
โอ้โห เอาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ปิดคลิปแล้วครับ จุ๊บจุ๊บ